อะลูก เห็นไหม นี่แหละพี่น้อง นี่แหละ หลับอยู่ก็สร้างถ้ายายเอานมให้ต้องจ้า ดึกดื่นเที่ยงคืนก็สร้างตี 3ตีหยังก็สร้าง อันนี้คือข่อยสอน ก็เลยได้จั่งซี้มาอีหลี สอนแต่ที่แรกที่แรก เพิ่นผู้นี้แต่กี้บ่หวัดดีดอก วันนี้มานอนนำยายนี่ยายสอนให้ใหม่ได้หวัดดีจ้าล่ะ ไม่ใช่พอไม่ใช่บีแล้วย่านหลานไห้แล้วฟ้าวยัดไง หลานเลยบ่ได้หวัดดีจ้าจ้าเทีย เราเป็นคนย่านไม่ใช่นั่น แต่ว่านี่ยายแตนนี่บ่ได้เลย ให้แตนดุนี่ยายแตนหายเลย โอ้ยฮ้อนแล้วแม่ใหญ่โอ้ยแม่ใหญ่ข่อยฮ้อน แม่ใหญ่ข่อยฮ้อนล่ะ บ่ฮ้อนหรอกเพราะว่าแอร์มันเย็นอยู่ พาแตนยายแตนพาไปเที่ยว กระนวนค่ะบิ๊กซีกระนวน นอนหลับโกน เป็นบ้านอน หาบ่ายๆคนเหมือนขับ บิ๊กซีอยู่ แม่ตื่นไปบ่นี่ ตาเลียน รับรถให้แล้วตาเลียเอาลงรถไปแล้วพูดอยู่ในบ้านตาเลยพู นี่ล่ะติดนมละ เขานอน3 ชั่วโมงแล้วเด้เขาก็อยากหิวนมมึงสิไป ยามมื้อคืนนี่กัน นอน3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่เขาเที่ยงคืนเขาก็ลุกกินนมวันนี้ฮอดตี 3ก็ลุกกินนมอีก บัดสิแกล้งอีกกินก็เป็น3ผู้ละ3กับ6แพมเพิร์สก็2คืนละ2กับ4เจ้าเบิ่งเอารถ <laughs> ขอบคุณค่ะ กำลังใหญ่กำลัง กินกำลังนอน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นอน แล้วก็ไหลหัวไหลไห้โอ้สิไหลหัวแล้วเบิ่ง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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งเล่นทางไหลไหลหัวไหลไห้ฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะอ่ะ เอาลงแล้วค่ะกระจกลงจักหน่อยแล้ว โอ้